ครูไพบูลย์พลิกโฉมเป็นมาดามบูลนี่แต่งหญิงจัดเต็ม เคลียร์ดราม่าหนัก ถูกบูลลี่โดนทำของธุรกิจเจ๊งห้าล้าน ปิดฉากฉายากงยูเมืองไทย พร้อมเปิดตำนานใหม่ในลุคมาดามบูลนี่ สำหรับครูไพบูลย์แสงเดือนที่ล่าสุดสร้างความฮือฮาไปทั่วโลกโซเชียล ด้วยการพลิกโฉมตัวเองจากหนุ่มลุคเข้มมาสู่การแต่งหญิงแบบจัดเต็ม เจ้าตัวเผยว่าแรกเริ่มไม่ได้คิดอะไรมาก เพียงแค่ลองเล่นๆตามคำชวนของเพื่อนแม่ แต่กลับรู้สึกสนุกไปกับมัน และเมื่อได้รับคำชมมากมายว่าแต่งหญิงแล้วดูดีมีเสน่ห์ ก็เริ่มติดใจขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นมาดามบูลนี่ที่ทุกคนรู้จักในตอนนี้ ครูไพบูลย์เล่าว่า ตอนแรกที่ลองใส่ชุดผู้หญิงก็ยังรู้สึกแปลกๆอยู่บ้าง เพราะไม่แน่ใจว่าตัวเองจะเข้ากับลุคนี้หรือเปล่า แต่พอแต่งหน้าเสริมเข้าไป ทุกอย่างกลับลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อ ยิ่งได้รับ feedback ดีๆจากคนรอบข้าง ก็ยิ่งมีความมั่นใจมากขึ้น เจ้าตัวถึงกับพูดติดตลกว่า ตอนนี้คนลืมฉายากงยูเมืองไทยไปหมดแล้ว เพราะติดภาพของมาดามบูลนี่กันหมด อย่างไรก็